สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธีราเอื้อมนวยชัยค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จริงๆมีหลายโรคมากๆเลย แต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดจะเป็นพวกโรคที่ติดแล้วถ้าไม่รักษาจะอยู่กับเรายาวๆ เช่น HIV ซิฟิลิส พวกไวรัสตับอักเสบต่างๆนะคะ ส่วนโรคอื่นๆก็จะเป็นโรคติดเชื้อที่อาการเยอะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ว่าพอเป็นแล้วมันมีอาการ เช่น หนองใน หนองในเทียม หูดหงอนไก่ หรือว่าการติดเชื้อ HPV ต่างๆ แล้วก็จะมีพวกตกขาวผิดปกติต่างๆ ที่เข้ามากับการมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะรณรงค์กันว่าให้คุณแม่ทุกคนที่มาฝากท้องจะต้องได้รับการคัดกรองซิฟิลิส แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วเราไม่ได้ท้อง แล้วเรามีการมีเพศสัมพันธ์เรื่อยๆจริงๆเราก็ควรจะคัดกรองอยู่ดี เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดเมื่อไหร่ แล้วมันมีช่วงที่ไม่มีอาการยาวมากบางทีเราไม่รู้ตัว